สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ
นำโดยนายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ
ทุกวันจันทร์ของเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกา บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณดำเนินการจัดกิจกรรม เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ยืนตรงสงบนิ่ง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
วันที่ 3 มิถุนายน 2568 นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. วิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดศรีสุพรรณ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร 2. พิธีลงนามถวายพระพรเทมงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางผ่านพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรเทมงคล ณ ห้องประชุมร่มเกล้าร่มเย็น โรงเรียนร่มเกล้า อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 10 มิถุนายน 2568 นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยนางสาวจิรพัฒน์อุปพงศ์บรรณรักษ์ชำนาญการ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการทุกประเภทประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ครั้งที่ 5 ครับ 2568 โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมณหอประชุมกาญจนาภิเษกหนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
วันที่ 11 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ดำเนินการประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2568 โดยมีนายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ เป็นประธานการประชุม และร่วมแสดงความยินดีต้อนรับนายจักรีนันจิดา ผู้ผ่านการสรรหาเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 13 มิถุนายน 2568 นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ มอบหมายให้นางนันทิยาทองภู ครูศูนย์การเรียนรู้สกลอำเภอโคกศรีสุพรรณเข้าร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตตาภรณ์โดยมีนายโกเมียนชาลีในอำเภอโคกศรีสุพรรณเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน เพื่อส่งมอบให้กับผู้แทนกลุ่มทอผ้า เพื่อนำแบบลายผ้าพระราชทานไปประชาสัมพันธ์ และเป็นต้นแบบเพื่อพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในหมู่บ้านชุมชน ณ หอประชุมอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ดำเนินการจัดโครงการอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน ของบุคลากรสกร ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ณ สกร ระดับอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สกร ระดับอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สกร ระดับอำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี
วันที่ 24 มิถุนายน 2568 นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครั้งที่ 1/2568 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เพื่อชี้แจงการดำเนินงานตามภารกิจและขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายธารากรดอนเหลือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุม
วันที่ 16 มิถุนายน 2568 นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยบุคลากรครูและนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2568 และร่วมแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด Stop Drugs Start Power สร้างพลังชัย หยุดภัยยาเสพติดณ วัดป่าวิสุทธิธรรมบ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลท้องโขบ ดำเนินการจัดโครงการสกร ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีเจตคติ ค่านิยม มีความรู้ คุณธรรมที่ถูกต้องอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความรักใคร่สามัคคี อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ณ วัดป่าวิสุทธิธรรมบ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลด่านม่วงคำ ดำเนินการจัดโครงการสกรส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ วิธีการปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตยในสถานศึกษา รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับตำบลด่านม่วงคำ ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลแมดนาทม ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพศศึกษา การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เพื่อสร้างความตระหนักและเรียนรู้บทบาท คุณค่าของความเป็นชายหญิง การจัดการอารมณ์ พฤติกรรมเสี่ยงของวัยรุ่น การเสริมสร้างสุขภาพวัยรุ่น และมีทักษะในการปฏิเสธ ต่อพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการดำรงชีวิต ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลแม่นาท่อม ตำบลแม่นาท่อม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
วันที่ 26 มิถุนายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลเหล่าโพนค้อดำเนินการจัดโครงการ สกร ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะในสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้เข้าใจการจัดการขยะ และเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายเหรียญทองพลลาชม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม วิทยากรโดย นายสิทธิชัยพลลาชม จัดกิจกรรมณแหล่งเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลเหล่าโพนค้อ ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณค่ะ